สวัสดีค่ะ โบ ภัคพร ตรีเพชรนะคะ วันนี้ก็จะมาว้าวนะคะ กับผลเลือดตัวเองค่ะ ก็ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะตอนเปิดตัว IG Berry มาใหม่ๆ ใช่ไหมคะ บริษัทก็มี challenge ค่ะ ให้เจาะเลือดนะคะ ก่อนทาน IG Berry และหลังทาน IG Berry นะคะ ก็ตอนนั้นด้วยความที่อยากร่วมโปรเจกต์เนาะร่วมโครงการนี้ค่ะ ก็ไปเจาะเลือดและทาน IG Berry มานะคะ อีก 15 วันครบ 3 เดือนค่ะ ก็ลองไปตรวจใหม่เลือดอีกรอบนึงค่ะ แต่อยากจะบอกว่าตอนตรวจครั้งแรกนะคะ ตกกระจายกับผลเลือดตัวเองค่ะ โอ้โห จากการที่ตัวเอง ใช้ชีวิตนะคะจนลืมดูชีวิตตัวเองนะคะ ค่าเลือดแบบน่าตกใจมากค่ะ ทั้งคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์นะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะสูงทุกค่าเลยค่ะ ก็ดีเหมือนกันนะคะ เราจะได้มาพิสูจน์กับ IG Berry เลยค่ะว่าหลังจากทานแล้วเนี่ยผลเลือดจะดีขนาดไหนนะคะ แล้วพอหลังจากตรวจนะคะ อีกรอบนึงนะคะ โอ้โห อยากจะร้องวายกรี๊ดฉันนี่ร้องกรี๊ดเลยนะคะ กับค่าผลเลือดตัวเองค่ะ จากนะคะทุกท่านเชื่อไหมคะว่าค่าคอเลสเตอรอลนะคะ จาก 240 นะคะ เหลือแค่ 202 ค่ะ โอ้โห ว้าวใช่ไหมคะ แล้วมาดูไตรกลีเซอไรด์นะคะ จาก 187 นะคะ เหลือแค่ 111 ค่ะ โอ้ยสุดยอดไหมคะ ว้าวมากเลยค่ะ อีกค่านึงค่ะ คือค่าน้ำตาลในเลือดนะคะ ค่ากลูโคสนะคะ จาก 177 นะคะ เหลือแค่ 132 ค่ะ โอ้โห เห็นไหมคะ ดีขึ้นทุกค่าเลยค่ะ คือหลังจากทาน IG Berry นะคะ ปกติก็คือทานวันละ2ซองแล้ววันไหนที่ทานเบเกอรี่หรือพวกไขมันเยอะๆเนี่ย ก็ทาน 4 ซองต่อวันเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบหูดีใจค่ะ คือค่าผลเลือดตัวเองนี่ดีขึ้นมามากๆค่ะ เพราะ IG Berry เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะพุงย้อยๆนะคะพุงเยอะๆก็ยุบลงไป 2 นิ้วด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีอีกหนึ่ง challenge นะคะ ที่จะเอามาบอกทุกท่านนะคะ ก็คือกิน IG ทำ IF นะคะ ช่วยทลายพุงลดพุงนะคะ ทุกท่านลองดูอีกหนึ่งโปรเจกต์นี้นะคะ ว่าแบบมันสุดยอดขนาดไหนนะคะ ก็เชียร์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 ทุกท่านเลยนะคะ แล้วเจอกันที่สุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบาย